พ่อครับ พ่อจะแต่งงานใหม่จริงๆเหรอครับ เสียงโทนี่ถามพ่อของเขาออกไป ในขณะที่งานศพของแม่ เพิ่งจะจัดการเสร็จเรียบร้อยไป พ่อโทนี่นั้นเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่กับพ่อตลอดเวลา ในขณะที่จัดงานศพของแม่ของเขาอยู่ พ่อหันมามองหน้าลูกชาย แล้วก็ตอบลูกชายไปว่า โทนี่ พ่อยังไม่คิดเรื่องนี้หรอก ลูกสบายใจได้ แต่พ่อครับ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะ เข้ามาอยู่กับพ่อตลอดเวลา ผมคิดว่า เธอคงจะชอบพ่อนั่นแหละ โทนี่ฟังพ่อให้ดีๆนะ ถึงเขาจะชอบพ่อ แต่พ่อน่ะ ยังไม่มีอะไรตอนนี้หรอก พ่อรักลูกนะ ลูกอย่าคิดมากสิ งานศพของแม่ก็เพิ่งจะเสร็จไป ครับคุณพ่อ ผู้หญิงคนนั้นเดินกลับมาพอดี หล่อนมองหน้าโทนี่ แล้วก็มองพ่อของโทนี่อีก แล้วหล่อนก็ยิ้ม แล้วก็ถามพ่อของโทนี่ว่า พวกคุณคุยอะไรกันเหรอคะ เปล่าหรอกครับ ผมกับลูกชายน่ะ ก็คุยกันเรื่องงานศพของแม่เขานี่แหละ ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม แล้วก็บอกกับโทนี่ว่า โทนี่ สบายใจไหมล่ะลูก เขาใช้คำว่าลูกกับโทนี่ แต่โทนี่ไม่ชอบเขาเลย สายตาของเธอนั้น ดูหวานเยิ้ม แล้วหล่อนก็ทำท่าทางเหมือนห่วงโทนี่และก็พ่อของเขา แต่โทนี่คิดในใจว่า หล่อนคงเสแสร้งนั่นแหละ คงจะชอบพ่อของเขา แต่พ่อบอกกับโทนี่แล้วว่า พ่อยังไม่อยากแต่งงานในตอนนี้ โทนี่เชื่อพ่อมากกว่า แม้ในใจของโทนี่จะคิดว่า หล่อนน่ะออดอ้อนเอาใจพ่อทุกอย่าง สักวันหนึ่งพ่อก็ต้องใจอ่อนแน่ๆ แต่ยังไงตอนนี้ พ่อก็สัญญากับโทนี่แล้ว พ่อคงจะไม่ใจอ่อนหรอก โทนี่นึกในใจ พ่อครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนพ่อนะ เอาสิลูก เดี๋ยวพ่อจะกลับตามไปนี่แหละ ไม่นานนักหรอก ครับพ่อ จากนั้นโทนี่ก็ขับรถของเขากลับบ้านไป ส่วนพ่อและก็ผู้หญิงคนนั้น เคลียร์งานทางวัดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อโทนี่กลับไปถึงบ้านแล้ว เขาก็อาบน้ำเข้านอนพักผ่อน ในใจเขาก็คิดไปถึงแม่ของเขา นี่ถ้าแม่ยังอยู่ โทนี่คงจะไม่คิดมากแบบนี้ หลังจากที่เคลียร์งานทางวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อของโทนี่ ก็ถามเลไลว่า นี่คุณ คุณจะกลับบ้านยังไงล่ะ ให้ผมไปส่งนะ คุณคะ ฉันยังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้เลยค่ะ คุณพาฉันออกไปทานข้าวก่อนได้ไหม หล่อนยิ้มหวานพร้อมกับคำพูดออดอ้อน จนพ่อของโทนี่นั้นใจอ่อน งั้นก็ได้ครับ ขอบคุณมากค่ะ จากนั้นพ่อของโทนี่แล้วก็เลไลก็ขับรถพากันไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พ่อของโทนี่นั้นในใจของเขาก็ยังเศร้าอยู่ เพราะภรรยาของเขาก็เพิ่งจะเสียไป ส่วนเลไลนั้น หล่อนดีใจซะมากกว่า ที่แม่ของโทนี่นั้นได้จากไปแล้ว เพราะหล่อน แอบหลงรักพ่อของโทนี่มาตั้งนาน จนมาถึงวันนี้ หล่อนดีใจเป็นที่สุด คุณครับ สั่งกับข้าวได้เลยนะ ค่ะ เลไลสั่งกับข้าวมาวางบนโต๊ะ เธอสั่งไวน์มาด้วย พ่อของโทนี่ก็เลยถามเธอไปว่า อ้าว คุณดื่มไวน์ด้วยเหรอ ก็เลน่ะ สั่งมาให้คุณล่ะค่ะ อ๋อ เหรอ ผมยังไม่อยากทานเลยครับตอนนี้ เอาหน่อยเถอะนะ จะได้สบายใจค่ะ เดี๋ยวเลน่ะ จะดื่มเป็นเพื่อน งั้นก็ได้ครับ จากนั้นเลไลก็รินไวน์ใส่แก้ว แล้วก็ยื่นให้กับพ่อของโทนี่ ชนแก้วกันหน่อยค่ะ เลไล เธอชอบดื่มเป็นที่สุด เธอคิดว่าวันนี้แหละ เธอจะมอมพ่อของโทนี่ และจะพาเขา กลับไปนอนที่บ้านเธอให้ได้ เธอวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เลไล รินไวน์แก้วที่สอง แล้วก็ยื่นให้กับพ่อของโทนี่ ดื่มอีกค่ะ คุณจะได้ลืมความทุกข์ไงคะ เลไลบอกกับพ่อของโทนี่ พ่อของโทนี่เป็นสุภาพบุรุษ เขาเป็นคนนิสัยดี ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่หรอก สาวๆหลายคนชอบพ่อของโทนี่มาก แต่คิดว่า คงจะไม่ทันเลไลหรอก แก้วที่สองผ่านไป พ่อของโทนี่ เขาเหนื่อยอยู่แล้ว เขาก็เลยมีอาการมึนๆขึ้นมา ส่วนเลไลนั้นยิ้มออกมาเลยทีเดียว หล่อนคิดในใจว่า ไม่รอดหรอก คืนนี้ เลไลลินแล้วลินเล่า จนพ่อของโทนี่นั้น รู้สึกว่า เหมือนจะเมาแล้วล่ะ เขาก็เลยบอกกับเธอไปว่า คุณครับ ผมคิดว่าพอแล้วล่ะ เดี๋ยวผมน่ะจะขับรถกลับบ้านไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเลอาสาขับให้เอง แล้วคุณไม่เมาบ้างเหรอ พ่อของโทนี่ถามเธอออกไป ไม่หรอกค่ะ เลน่าข้อแข็งจะตาย คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเลจะเป็นโชเฟอร์ให้เอง ขอบคุณมากครับ งั้นทานต่อเลยนะคะ เลไลบอกกับเขาไป ทั้งสองชนแก้วกันอยู่บ่อยๆ จากนั้นพ่อของโทนี่ก็บอกกับเลไลว่า เรากลับกันเถอะครับ นี่ก็ดึกมากแล้ว ผมเองก็เป็นห่วงลูกชาย ค่ะ พอลุกขึ้น พ่อของโทนี่ก็เสถลา จนเลไลนั้นพยุงเอาไว้ ผมดูท่าจะเมาแล้วล่ะ ค่ะ ไปที่รถค่ะ เดี๋ยวเลขับให้เอง จากนั้นเลไลก็พยุงพ่อของโทนี่ไปที่รถ แล้วเธอก็เป็นคนขับรถเอง พอขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลไลก็ขับรถออกไปช้าๆ ไม่นานนัก พ่อของโทนี่ก็เผลอหลับไป เลไลมองดูเขาแล้วก็แอบยิ้ม เสร็จละ เธอนึกในใจ จากนั้นแต่ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของเธอทันที เมื่อไปถึงบ้านของเธอแล้ว เธอก็พยุงพ่อของโทนี่เข้าไปในห้องของเธอ พ่อของโทนี่เมาไม่ได้สติสักเท่าไหร่ ทั้งเหนื่อยกับงานแล้วก็มาดื่ม เขาก็เลยเพลียมาก เลไลพาเขาเข้าไปในห้องเสร็จแล้ว เธอก็จัดการกับตัวเอง จากนั้นเธอก็มานอนเคียงข้างพ่อของโทนี่ พ่อของโทนี่หลับไม่รู้เรื่อง ส่วนเลไลนั้นนอนกอดพ่อของโทนี่ทั้งคืนจนถึงเช้า รุ่งเช้ามา พ่อของโทนี่ลืมตา มองไปรอบๆห้อง เขาจึงรู้ว่านี่ไม่ใช่บ้านของเขา เขาก็เลยตกใจ มองไปข้างๆ เห็นเลไลนอนอยู่ เธอยิ้มหวานให้กับเขา อ้าว เลไล นี่ไม่ใช่บ้านของผมนี่ ใช่ค่ะ นี่เป็นบ้านของเลไลค่ะ อ้าว ทำไมผมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ก็เมื่อคืนคุณเมามากนี่คะ แล้วคุณก็บอกกับเลว่า ให้เลพาคุณนามาที่นี่ ผมนั่นเหรอครับ บอกกับคุณแบบนั้น ใช่ค่ะ ทำไมล่ะคะ นี่คุณอย่าบอกนะว่า คุณจำอะไรไม่ได้เลย ครับ ผมคงจะเมามาก ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ผมพูดออกไปแบบนั้น เลไลยิ้มให้กับเขา แล้วก็มือโอบกอดเขาเบาๆ ส่วนพ่อของโทนี่นั้น อยากจะผลักเธอออกไป เพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษ ไม่อยากจะทำแบบนั้น แต่เลไลก็กอดเขาเอาไว้แน่น แล้วก็กระซิบบอกเขาว่า คุณคะ คุณจำเมื่อคืนไม่ได้จริงๆเหรอ ว่าเราสองคนน่ะ ทำอะไรกันบ้าง ผมน่ะเหรอครับ เมาขนาดนั้น ผมจำอะไรไม่ได้หรอก จริงๆแล้ว พ่อของโทนี่ ไม่ได้ทำอะไรเลไลเลย เธอก็บอกกับเขาไปแบบนั้น เพราะเธออยากจะมัดเขาไว้นั่นเอง คุณน่ะ จำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเลจะบอกให้เองก็ได้ค่ะ ว่าเมื่อคืนน่ะ เลมีความสุขมาก ที่คุณมานอนกับเลที่นี่ คุณเลไลครับ ผม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เลไลยิ้ม แล้วก็บอกกับเขาไปว่า ขอแต่เพียงว่า คุณรับผิดชอบเลก็เท่านั้นแหละค่ะ พ่อของโทนี่ตกใจมาก เพราะเขาเพิ่งจะพูดกับลูกชายไปว่า เขา ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานใหม่ แต่ถ้าโทนี่รู้เรื่องนี้ล่ะ ลูกชายเขาจะว่ายังไง เขาต้องโกรธพ่อแน่ๆเลย พ่อของโทนี่นึกในใจ แต่ว่าคุณครับ ภรรยาของผมเพิ่งเสียไปนะ และลูกชายของผมก็ ยังไม่พร้อมที่จะมีแม่ใหม่ เลไลยิ้ม แล้วก็บอกกับพ่อของโทนี่ไปว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวเลนา จะคุยกับโทนี่เอง คุณก็ต้องช่วยพูดด้วยนะคะ พ่อของโทนี่อึดอัด จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อเขาล่วงเกินเธอไปแล้ว เขาเป็นสุภาพบุรุษพอ เขาก็ต้องรับผิดชอบเธอสิ เขายิ้มให้กับหลอน แล้วก็บอกกับเลไลไปว่า ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับลูกเอง ขอบคุณมากค่ะ ถ้างั้นผมกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวลูกชายผมจะสงสัยเอา ค่ะ โชคดีนะคะ จากนั้นพ่อของโทนี่ก็แต่งตัวแล้วกลับบ้านของเขา เมื่อไปถึงบ้าน ลูกชายก็ถามพ่อว่า พ่อครับ ทำไมพ่อกลับเอาป่านนี้ล่ะ คือว่า เมื่อคืนน่ะ พ่อ พาคุณเลไลไปทานข้าว แล้วพ่อก็ดื่ม พ่อครับ พ่ออย่าบอกนะว่า พ่อเมา แล้วก็ไปนอนที่บ้านผู้หญิงคนนั้น คุณพ่อทำท่าอึดอัด แล้วก็บอกกับโทนี่ว่า โทนี่ ฟังพ่อนะ พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อทำตามสัญญา ที่ให้ไว้กับลูกไม่ได้ คุณพ่อครับ นี่ก็แสดงว่า คุณพ่อไปนอนที่บ้านเธอมาจริงๆ ใช่ไหมครับ ใช่ลูก พ่อน่ะ เมา แล้วก็ล่วงเกินเขาไปแล้ว พ่อต้องรับผิดชอบเขา โทนี่ต้องเข้าใจพ่อนะ โทนี่ ทำท่าเหมือนไม่พอใจ เหมือนโมโหพ่อ พ่อครับ พ่อสัญญากับผมแล้ว ทำไมพ่อถึงทำแบบนี้ พ่อขอโทษลูก พ่อไม่รู้จะทำยังไง พ่อผิดไปแล้ว คุณพ่อครับ พ่ออย่าบอกนะว่า พ่อจะเอาหล่อนมาไว้ที่นี่ ที่บ้านของเรา ถ้าลูกไม่ชอบเขา พ่อก็จะไปอยู่ที่บ้านเขาแหละ แล้วลูกล่ะ จะอยู่ที่นี่คนเดียวได้เหรอ โทนี่แอบน้ำตาซึมเล็กๆ เพราะเขาคิดว่านี่ถ้าแม่ยังอยู่ พ่อคงจะไม่เป็นแบบนี้ พ่อผิดพลาดไปแล้ว พ่อก็ต้องรับผิดชอบเขา พ่อโทนี่โตเป็นหนุ่มแล้ว เขาก็เริ่มเข้าใจพ่อ แต่เขา อยากอยู่กับพ่อมากกว่า ในตอนที่ไม่มีแม่นี้ โทนี่ก็ต้องการความอบอุ่น ถึงแม้ว่าเขาจะโตเป็นหนุ่มแล้วก็ตาม แต่ตอนนี้ ถ้าผู้หญิงคนนั้นจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาคงจะไม่มีความสุขหรอก เขาก็เลยบอกกับพ่อเขาไปว่า พ่อครับ ถ้าพ่อจะไปอยู่บ้านเขา มันเป็นความสุขของพ่อ พ่อก็ไปเถอะ โทนี่อยู่ที่นี่คนเดียวได้ แต่ถ้าพ่ออยากกลับมาที่บ้าน ก็มาได้นะ ผมก็จะรอพ่อที่นี่แหละ สองพ่อลูกคุยกัน โทนี่น้ำตาซึม พ่อรู้ว่า โทนี่ต้องน้อยใจแน่ๆ พ่อดึงลูกเข้ามากอด โทนี่ ลูกต้องเข้าใจพ่อนะ พ่อทำผิดพลาดกับเขา เขาเป็นผู้หญิง เอาไว้ ถ้ามีโอกาส พ่อจะกลับมาหาลูกบ่อยๆนะ หรือว่า ลูกจะไปหาพ่อก็ได้ โทนี่ยิ้มแล้วก็บอกกับพ่อว่า ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ ถ้าพ่อมีความสุข ผมก็ยินดี ผมโตเป็นหนุ่มแล้วล่ะ ต่อไป ผมก็ต้องแต่งงานเหมือนกับพ่อ พ่อสบายใจได้เลยนะ ผมอยู่คนเดียวได้ ขอบใจมากนะลูก ถ้าพ่ออยู่กับเขาไม่ได้จริงๆ พ่อจะกลับมาหาลูกนะ ครับพ่อ สองพ่อลูกยืนกอดกัน โทนี่บอกกับพ่อว่า ผมรักพ่อนะ รักที่สุด พ่อก็รักลูก รักที่สุดด้วย เรามีกันแค่สองคนเท่านั้น พ่อแอบร้องไห้ โทนี่เห็นน้ำตาของพ่อ แล้วโทนี่ก็บอกกับพ่อว่า ไปเถอะครับพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมโตแล้วล่ะ พ่อคิดถึงผมเมื่อไหร่ พ่อก็โทรมา พ่อก็มาหาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบใจมากลูก พ่อของโทนี่เอามือลูบหัวลูกชายเบาๆ อย่างเอ็นดูและรักใคร่ ถึงเขาจะโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่พ่อก็ยังคิดว่า เขายังเด็กอยู่ เขายังต้องการความอบอุ่น แต่พ่อผิดพลาดไปแล้ว พ่อก็ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบเขา จากนั้นพ่อของโทนี่ก็ไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วก็ลาโทนี่ โทนี่ยืนมองพ่อ เขายิ้มให้พ่อตลอดเวลา พ่อไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมไม่เป็นไรหรอก บ๊ายบายลูก ขอบใจลูกมากๆนะ ที่เข้าใจพ่อ เมื่อพ่อขับรถออกไปแล้ว โทนี่นั่งคิดอยู่ในใจว่า ถ้าพ่อมีความสุข เขาก็จะไม่ห้ามพ่ออีก เขาก็โตเป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว อีกอย่าง ต่อไป เขาก็คงจะมีครอบครัว และเขาก็จะเป็นพ่อคนด้วย อนาคตข้างหน้าไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ โทนี่ เขาก็แอบมีความสุข ที่เห็นพ่อของเขายิ้ม เขาก็เลยนั่งคิดอยู่ในใจว่า ถ้าแม่อยู่ แม่ก็คงจะดีใจ ที่โทนี่เข้าใจพ่อ พ่อครับ ผมรักพ่อนะ พ่อจะเป็นพ่อคนเดียวของผม ที่ผมรักที่สุด โทนี่นึกในใจ